และนี่คือรายการ Game SHONG Game Show เก่งมากเลยครับคุณป๊อป คุณบีพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
คำถามข้อต่อไปเป็นของคุณบีแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็ยังไม่พ้นเรื่องของประเทศ
อีกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับแต่เมื่อกี้คือประเทศที่ค่อนข้างจะใหญ่
อืมค่ะ
ทีนี้เราจะมาหาประเทศเล็กๆกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ปกติเคยเดินทางไปเที่ยวตามประเทศเล็กๆบ้างไหมครับในโลกนี้
อ่า เคยมาเที่ยวประเทศไทยนะคะ
เคยเที่ยวประเทศไทย
ค่ะ เล็กไหม
ก็ค่อนข้างที่จะเล็กถ้าเทียบกับ
อ่า
จำนวนของประเทศของโลกนี้
ค่ะ
แต่เล็กๆ
เล็กกว่านี้อีกเหรอคะ
กว่านี้เยอะเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
คำถามข้อที่ หก ข้อใดต่อไปนี้ เป็นชื่อของประเทศ หนึ่ง กาบา สอง กาบอง สาม กากัว สี่ กาลาตาสลาย ผมบอกได้ครับว่ายาก
ยากจริงๆค่ะ ข้อสี่นี่ กาลาตาสลาย
กาลาตาสลายครับ
กาลาตาสลาย สลาย
ซาลาย
ส
ซา
สลาย
กาลาตาซาลาย
กาลาตาสลาย
ซาลาย
สลาย
ครับ
น่าจะ เหมือนได้ยินในวิชา สังคมหรือเปล่าคะ
สังคม เป็นชื่อของอะไรในสังคมครับ
อาจจะเป็นชื่อทวีปหรือเปล่าคะ
ทวีปกาลาตาสลาย
หรือว่าเป็น แอ่ง ในวิชา วิชาอะไร
สังคม
วิชาสังคม ภูมิศาสตร์
ภูมิศาสตร์
เออ ภูมิศาสตร์เขาจะสอน ทวีปนี้ใช่ไหม
อืมเป็นทวีปกาลาตาสลาย
เออ ใช่
อยู่ในแผนที่โลก
ใช่
อืม
อาจจะเป็นเอออยู่แถวแถวข้างๆรัสเซียหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
เสียง
อาจจะใช่
อาจจะเป็นไปได้
เออ อากาลาตาลาย
คืออะไรนะก็
กา กาลาตาซาลาย ลาย
กาลาตาสลาย
กา ลา ตา
ตา
ซาลาย
ตา โอเคครับ น่าจะเป็นภูมิประเทศ
อ่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยววิเคราะห์ข้ออื่นเป็นยังไงบ้างครับ
ข้อข้อสามนี่ ข้อสามนี่อะไรนะคะ
กากัว
กากัว เหมือนปากัวหรือเปล่าคะ
อืม
ปากัวนิวกินี
ปาปัวนิวกินีอ่าอาจจะเป็นไปได้
เออ เหมือนเคยได้ยิน ใช่ชื่อประเทศใช่ไหมคะหรือชื่อนักฟุตบอล
กากัว อันนั้นมัน กาก้า
อ้าวเหรอคะ
กาก้า
อืมถ้างั้น ข้อนี้น่าจะ ไม่ใช่นะคะถ้าเป็นกาก้า
ไม่ใช่ ครับ
งั้นข้อสองนี่ ข้อสองอะไรนะคะ
ข้อสองคือ กาบองครับ
กระบอง
ครับ
เป็นไม้หรือเปล่าคะ
คล้ายๆไม้กระบองอะไร
หรือว่าเป็นต้นไม้
อืมอาจจะเป็นชื่อของต้นไม้
อืม
แบบกาบอง เพชร
ใช่ค่ะ งั้นข้อนี้ก็น่าจะตัดนะคะ
อืม
ข้อ หนึ่ง ข้อหนึ่งนี่
กาบ้า
กาบ้า เหมือนเคยได้ยินในโทรทัศน์นะคะ
เป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
กาบ้า และวิตามิน บี สิบสอง
อืม
เสริมสร้าง
อืม
จุดจุดจุด ดื่ม ค่ะ จำได้เท่านี้
อ๋อ ก็คือเป็นชื่อของ พวกวิตามิน
อาจจะ
หรือเปล่า
อาจจะ
อืมอ่าวิเคราะห์ได้ดีนะครับ
หรือว่าเป็นคำด่า
เป็นคำด่ายังไงเหรอครับ
อาจจะ พูด อีกาบ้า
เป็นด่าว่าอีกาบ้า
ใช่ค่ะ
อืมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคำด่า
ใช่
มันเป็นคำด่ายังไงเหรอครับ
อีกา บินมา
บินมา
แล้วก็ จิ๊บ จิกพริก
จิตพิษ
ขโมยไป
ก็เลยกลายเป็น
อีกาบ้า
ก็เลยด่าว่า
อีกาบ้า คาบพริกฉันทำไม
อืมด่าว่าอีกาบ้าคับพริกฉันไปทำไม อาจจะเป็นคำด่าด่าอีกาว่าอีกาบ้า
ใช่ ใช่
ก็ วิเคราะห์ได้เฉียบมากๆผมไม่เคยเห็นใครที่วิเคราะห์ได้ค่อนข้างที่จะดี
ค่ะ
แบบ
ขอบคุณค่ะ
แตกฉานได้ขนาดนี้ ก็คืออีกาบ้า
ค่ะ
ด่าอีกาว่าบ้า
ใช่
เพราะมาคาบพริก
ใช่
อืม สุดยอดครับ
แต่เมื่อกี้นี่เราตัดข้อสองกับข้อสามใช่ไหมคะกระบอง
ใช่ครับ กระบองกับ เอ่อกากัว
อืมกากัว งั้นเราก็เหลือข้อสี่
ครับ
ข้อสี่นี่กา กา
กาลา
กาลาลาลา
กาลาตาสลาย
กาลาตาสลาลา
ลายทีเดียว
กาลาตาสลาย
เจ๋งมากครับ
ถ้ากาลาตาสลาย เป็นชื่อทวีปมันก็น่าจะไม่ใช่ประเทศนะคะ
อืม
แล้วเราตัดข้อสองกับข้อสามไปแล้ว
ครับ
งั้นตัวเลือกมีแค่ข้อเดียวแล้วนะคะ ฉะนั้นตอบข้อหนึ่งค่ะ
โอ้โหคุณบียืนยันคำตอบเลย เด็ดเดี่ยว
ค่ะ
แน่แน่ว
มั่นใจมากๆใช่
มั่นใจด้วย ถ้าตอบผิดต้องกลับบ้านเลยนะครับแต่ถ้าตอบถูกคุณจะได้ไปต่อ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าตอบผิด คุณป๊อปจะเป็นแชมป์ทันที ยืนยันคำตอบนะครับ
ค่ะมั่นใจค่ะ
ข้อใดต่อไปนี้คือชื่อของประเทศคุณบีตอบว่า
อีกาบ้า
และ ข้อหนึ่ง กาบ้า เป็นคำตอบที่ ผิดครับ คุณบีวิเคราะห์ได้ดีมากแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ เฉียดไปนิดเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
กาบ้าคุณบีวิเคราะห์ว่าเป็นสารอาหาร
ค่ะ
ถูกต้องครับ กากัวเนี่ย เพี้ยนมาจากคำว่าปาปัวนิวกินีถูกต้องครับ กาลาตาสลายไม่ใช่ชื่อของทวีปแต่เป็นชื่อของเมืองในตุรกี ส่วนประเทศคือกาบองครับ กาบองคือประเทศประเทศหนึ่งที่เล็กมากๆ
อืม กระบอง
กาบองกออากาบอองอบอง
กระบอง
กาบอง
อืม
ไม่ใช่กาบองเพชร
อืมโอเคค่ะ
เสียดายมากๆเลยครับคุณบีแต่คุณบีเก่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ อืม ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เชิญดิฉันมารายการนี้ เอ่อการตอบคำถามนี่ใช้อะไรเป็นตัววัดคะ
อืม
ยากมากเลยค่ะของง่ายกว่านี้นะคะครั้งหน้าเนี่ย กลับมาแน่นอนค่ะต้องมาแก้มือค่ะ ไข่ไม่คาบกาคาบเพชรค่ะ กาลากาซาลาลาลา
กาก้า
อ่ะ
<laughs> ไม่ดีว่ะ